Wow Science วิทย์ประถมวันนี้จะพาทุกคนมาทำสิ่งประดิษฐ์สุดแสนจะน่ารักกัน ที่เสริมสร้างจินตนาการนะครับ แค่บีบๆก็สนุกสนานกับใต้โลกท้องทะเลแล้วล่ะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ครับครับครับโอ้โห เศษกระดาษเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเอาไปทิ้งเลยได้ไหมรกหมดแล้วอะ
เดี๋ยวสิ ทิ้งทำไม ยังใช้ได้อยู่เลยเผื่อเอาไปใช้ได้นะ
โหยนี่ก็เก็บอย่างเดียวเลยเก็บจนไม่มีที่จะอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ นี่ไง รู้แล้ว ก็เอาของพวกนี้มาประดิษฐ์ทำปลาน้อยน่ารักกันเถอะ
โอ้แม่สาวนักประดิษฐ์ตัวยงอืม
วันนี้เรามาประดิษฐ์ขวดปลาน้อยน่ารักกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเอากระดาษมาวาดเป็นรูปปลาค่ะ
อืมไม่เอาอะเราวาดรูปปลาหมึกได้ไหมบุ๋งปุ๋งบุ๋งปุ๋งอะ
ได้สิ เพื่อนๆจะวาดสัตว์ทะเลอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วย ปลามีครีบด้วย เอาไว้ว่ายน้ำนี่ไง มีหางด้วย ปลามีตาไว้มอง แล้วก็ต้องมีปากเอาไว้กินอาหาร
ปลาหมึกก็มีตานี่ แล้วก็มีปากนี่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 แล้วก็มีหนวดชึบชึบแบบนี้แบบนี้แบบนี้อืม
จะว่าไปสัตว์ต่างๆนี้ก็มีอวัยวะที่ใช้ทำหน้าที่เหมือนคนเราเลยเนาะ
นั่นน่ะสินะแต่ของคนเราซับซ้อนกว่านะ
พอทุกคนวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดออกมาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ
อ่าเสร็จแล้วทะแดนนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงน่ารักปะล่ะนี่นี่นี่
ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้สกอตเทปใสแปะที่รูปของเรา อย่าให้เหลือช่องว่างนะ เพราะเดี๋ยวมันจะโดนน้ำแล้วมันจะเปียกนั่นเองค่ะ
เอ๊ะติดทั้งสองด้านเลยหรือเปล่าวะ
ใช่แล้วค่ะ ติดทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาหลอดมาตัดแบบนี้นะคะ เหลือไว้แต่ตรงโค้ง ชึบ
อ๋อเอาตรงที่มีงองอแบบนี้ใช่ไหมอะ
ใช่แล้ว แล้วก็เอาคลิปหนีบกระดาษใส่เข้าไปแบบนี้ พอเราทำเสร็จแล้ว เราก็เอาสติกเกอร์ใสแปะทับอีกทีแบบนี้
เย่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะเอา
ยัง เราต้องตัดสติกเกอร์ใสตามรูปอีกเพื่อความสวยงาม แล้วก็เอาของตกแต่งพวกนี้มาแต่งเป็นปะการังของใต้ทะเล แล้วก็นำมาติดกาวที่รอบนอกของขวด ก็จะได้เป็นแบบนี้แช่แด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ลงไปในขวดนะคะ แล้วก็เอาปลาของเราใส่ลงไปเลย
อ่าเย่เสร็จแล้ว
วิธีการเล่นแบบนี้นะคะ บีบ แล้วก็ปล่อย แล้วก็บีบ แล้วก็ปล่อย ว้าว
เฮ้ยปลาน่ารักจังเลยนะแต่เอ๊ะความจริงแล้วปลาที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันหายใจได้ยังไงกันนะข้างล่างทะเลมันมีอากาศเหรอ
อ๋อ นี่เลย ดูนี่ ชึ่ง
ไหนไหนโอ้โอ้โหว้าวไหนไหนไหนดูดิดูดิ
ลองสังเกตดูดีๆนะ เจออะไรไหม
อ๋อมันมีฟองอากาศออกมาจากพืชด้วยอะ
โอ้ใช่แล้ว เพื่อนๆทางบ้านสังเกตเห็นกันไหมคะ จริงๆแล้วพืชก็สามารถผลิตออกซิเจนให้กับปลาได้นะคะ ซึ่งปลาและสัตว์น้ำหลายชนิดก็จะได้ออกซิเจนจากน้ำโดยใช้เหงือกที่เป็นอวัยวะพิเศษที่ช่วยในการหายใจแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนนั่นเองค่ะ
สุดยอดไปเลยว้าวว้าวว้าวสวยเหมือนกันนะเนี่ยดูดิดูดิว้าว Did you know รู้หรือไม่ ปลาการ์ตูนสามารถอาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลที่มีเข็มพิษได้ เนื่องจากมันมีชั้นเมือกรอบตัวที่ใช้ป้องกันเข็มพิษได้ แล้วมันช่วยล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ดอกไม้ทะเลทำให้ดอกไม้ทะเลได้อาหารอีกด้วย เห็นไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตทั้งคน พืช สัตว์ ต่างก็ต้องการอาหาร ต้องการอากาศเพื่อการอยู่รอด และต่างก็พึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนควรที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่นะครับ สัตว์ต่างๆนั้นล้วนมีอวัยวะที่ทำหน้าที่ต่างๆ คล้ายคนเราเลยใช่ไหมครับ แต่คนเราจะมีอวัยวะที่ซับซ้อนกว่าเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆทางบ้านชอบสัตว์ชนิดไหนกันบ้างครับ อย่าลืมไปสังเกตดูนะครับว่าพวกมันมีอวัยวะต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง และพวกมันดำรงชีวิตยังไง หายใจเหมือนคนเราหรือไม่ ยังไงมาคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เย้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 